สมอพรมยับยั้งเชื้อโรค สั่งซื้อได้ที่ Line ID @smallthatmatters ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
มาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์รับเชิญของเราครับคุณปอนด์ ยาคอปเซ่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปทำอะไรมาทำไมู
พี่ด
เหมือนหน้าเล็กลง
ก็ตื่นมาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนี้โลกของเราในการดูแลสุขภาพมีหลากหลายวิธีไว้วันไหนเขาไปทดลองมาเยอะๆแล้วเขาก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ
มาเล่าใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้สิคะ ถามพี่ดูถามคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ๆมีคนถามคุณว่าคุณคิดว่าจุดแข็งของคุณคืออะไรขอ3ข้อ
ทำสิ่งที่ คนเรียกว่าสิ่งที่น่าเบื่อซ้ำได้
อ่า
ซื่อสัตย์ เวลามีอะไรที่มันเป็นการวัดค่ามักจะอยู่ตรงกลาง
อ่าโอเค
คือไม่ด้อยไม่ด้อยไม่โดดเด่น
ฟังดูนี่ก็มี keyword ของจุดแข็งออกมาแล้ว
ผมถามคุณกลับ
<laughs> เชิญค่ะพิธีกรเชิญค่ะ
จุดแข็ง3อย่างของคุณครับ
ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น
โอเคหนึ่งเข้าใจคนอื่นได้ง่าย
ไม่ได้สื่อสารในระดับคำพูดแต่สื่อสารในระดับอารมณ์และสองปอนเป็นคนที่ทำน้อยแต่ได้มากเป็นคนขี้เกียจนั่นเอง
มองอีกได้หลายอย่างเป็นคนขี้เกียจก็ได้เป็นคนฉลาดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ทำน้อยได้มากใครๆก็อยากได้ไม่งั้นลอตเตอรี่ไม่ขายดีหรอก
ใช่ อะ ค่ะและ
สาม
สามก็คือว่าปอนเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว
หลายคนติดกับดักนี้นะครับคิดดีแต่ไม่ได้ทำสักทีอันนี้คิดปั๊บทำปุ๊บ
แต่คนอย่างปอนคิดปั๊บทำปุ๊บแต่ติดอีกกับดักหนึ่งเลิกปั๊บ
แล้วก็เลิกปั๊บ
เนี่ยคือจุดตัดเลยนะคะเวลาที่ปอนโค้ชผู้บริหารกับโค้ชพนักงานทั่วไปนี่คือสิ่งที่แตกต่างกัน
ครับ
ถ้าโค้ชผู้บริหารถามว่าคุณคิดว่าจุดแข็งคุณคืออะไรเนี่ยผู้บริหารตอบได้เลยปั๊บปั๊บปั๊บ1 2 3 4แล้วพี่จัดการกับจุดแข็งของพี่แบบนี้ซึ่งจุดแข็งพี่มีจุดอ่อนพี่เอาอันนั้นอันนี้มาช่วยเสริมแต่ถ้าเป็นพนักงาน
แปลว่าเขาผ่านการวิเคราะห์ตัวเองมาหลายครั้ง
ใช่เขาถึงได้ไปอยู่จุดนั้น
ครับ
ในขณะที่พนักงานน้องๆที่เพิ่งจบใหม่พอถามว่าน้องคิดว่าจุดแข็งของน้องคืออะไร คิดไปเลย10 นาทีก็แล้ว
จริงๆมันต้องมีแหละคนเราอ่ะใช่ไหม
เราก็ไม่กล้าพูด
ก็ไม่กล้าพูดเดี๋ยวดูว่าแบบอ๋อขี้อวดอะไรอย่างนี้อีก
ค่ะ สองก็คือว่าไม่เคยสังเกตตัวเองอย่างจริงๆจังๆ
ก็เป็นได้
และที่ไม่เคยสังเกตเพราะอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการทำงานมากพอมันมีบริษัทในอเมริกาเป็นบริษัททางสถิติที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเขาก็พูดง่ายๆว่าไปทำการศึกษาวิจัยเดินทางเก็บข้อมูลผู้นำที่ดีและมีความสุขทั่วโลก
ครับ ครับ
ดูซิว่าเขาจะต้องมีทักษะร่วมอะไรบ้างมา
มันมีจุดร่วม รวมทั้งจุดอ่อนร่วมด้วย
ใช่ค่ะข้อมูลที่ออกมาค่ะปรากฏว่าผู้บริหารเหล่านี้มีจุดร่วมอย่างหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือว่าเขารู้ชัดเจนว่าจุดแข็งเขาคืออะไร รู้จุดบอดของตัวเองและจะปิดจุดบอดของตัวเองยังไง ถ้ามันถามว่าทักษะจุดแข็งคุณคืออะไรคำว่าจุดแข็งกับทักษะจุดแข็งเนี่ยมันต่างกันอย่างหนึ่ง คุณชอบอะไรนั่นคือสิ่งที่คุณชอบคุณชอบทำอาหารแต่ทักษะจุดแข็งของคุณคืออะไรเช่นเวลาคุณทำอาหารเนี่ยคุณจะคิดว่าทำยังไงให้คนทุกกลุ่มสามารถกินได้นะเวลาตกแต่งหน้าเค้กเนี่ยคุณทำให้เค้กมีอารมณ์คุณอาจจะมีทักษะในเรื่องของอารมณ์
ครับ ศิลปะแปลว่าจุดแข็งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบก็ได้
ใช่ค่ะ เช่นคุณทำงานเนี้ย มา20ปีแล้วคุณทำได้ดีมากแต่คุณเบื่อคุณอยากลาออก แต่ทักษะที่คุณทำมา20ปีอ่ะ มันก็ยังอยู่ตรงนั้น
นี่คุณทำให้ผมคิดถึงคลิปสัมภาษณ์พี่ต่อยไตรภพ
ค่ะ
ไม่ได้ชอบงานพิธีกรที่ตัวเองทำได้ดีซะด้วยแต่ที่ทำมาเนี่ยทำเพราะมันทำได้ดีและมันเลี้ยงชีพ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่สิ่งที่ชอบ
นี่แหละค่ะ
ไม่รู้ตรงป่ะ
ตรงเป๊ะเลยค่ะเพราะว่าทักษะเนี่ยเราจะแยกแบบนี้คือวิธีการที่บอลเรียนมานะคะก่อนอื่นเนี่ยคุณต้องไปทำแบบทดสอบก่อน
ครับ ครับ
ซึ่งแบบทดสอบเนี่ยก็จะบอกเลยว่าทักษะทั้ง34ข้อที่เขาจำแนกมาเนี่ย
ครับ
คุณมีอะไรบ้างเรียงลำดับอย่างไร ไอ้ทักษะ34ตัวเนี้ยเอาแค่5ตัวก่อนนะ ถ้าคุณจะมีเหมือนกันกับอีกคนนึงอะแล้วเรียงลำดับเหมือนกันเลยอะตามหลักสถิติแล้ว1ใน33ล้านคนในโลกนี้ที่จะมีเหมือนคุณ ดังนั้นคุณน่ะคือ1ใน33ล้านตามสถิติที่จะมีทักษะที่เป็นแบบเฉพาะของตัวคุณเองมากๆ
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวนะเราเคลียร์กันก่อนนะคุณผู้ชมแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวนะ 33 ล้านคนเนี่ยจะไม่ตรงกันถึง
มีเราหนึ่ง
มีเราหนึ่งเราไม่ซ้ำกับใครเลยใน33 ล้าน
ไม่ซ้ำเลย
จริงเหรอ
นั่นแหละค่ะตามหลักสถิตินะคะ
สมมุติผมบอกผมทำอาหารอร่อย
ค่ะ
เอาเมนูใดเมนูหนึ่งก็ได้อะข้าวผัด
ค่ะ
ก็มีข้าวผัดอร่อยเท่าผมเนี่ยเต็มเลยนะ
คนทำข้าวผัดมา5จานเฮ้ยคนนี้
อร่อยหมด
อร่อยหมดแต่อร่อยคนละแบบมันมีความพิเศษมันมีความต่าง
อ๋อถือว่าไม่เหมือนกันละ
ไม่เหมือนแล้วบางคนทำมาจากทักษะการคิดวิเคราะห์
ครับ
โอ้โหน้ำมันต้องร้อนเท่านี้ หมูต้องเฉียงแบบนี้
บางคนเป็นเรื่องสุขภาพคำนวณหมดเลยทุกอย่างถือเป็นทักษะคนละอย่างหมด
ใช่แล้วค่ะ
มันถึงไม่ซ้ำ
ใช่มันถึงไม่ซ้ำทีนี้เนี่ยพอฟังมาถึงจุดนี้แล้วเฮ้ยทักษะมันมีอะไรบ้างแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้4กลุ่มนะคะกลุ่มแรกคือทักษะกลุ่มที่
โอเค ดีขึ้น
move ตัวเองคือสามารถผลักดันให้ตัวเองไปทำนั่นทำนี่นะคะเช่นทักษะประเภท responsibility นะคะความมีความรับผิดชอบตื่นเช้าขึ้นมาลุกไม่ต้องมีใครบอกว่าทำอะไรเลยคนที่มี responsibility ไปทำงานเนี่ยเขามีความสุข เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่บอกว่าได้ค่ะ นั่นเหมือนกับการเซ็นสัญญาเลยจุดแข็งที่ใหญ่ที่สุดมันพ่วงมากับจุดบอดที่ใหญ่ที่สุด
สไปเดอร์แมน
อ่ะ ยังไงคะพี่ดู
ความสามารถที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง
หนึ่ง
<laughs> ทุกอย่างมันจะมีอีกด้านแถมมาด้วย
จริงๆค่ะอันนี้ก็เช่นกันนี่เป็นชอบทฤษฎีตรงนี้แหละเขาก็บอกว่าคนที่มี
โอเค
responsibility นะหนึ่งบางครั้งถ้าใช้แบบไม่มีสติ แลกมากับความสัมพันธ์ ไม่ค่อยได้กลับบ้านกลับช่องบ้างานไปเลย
เสียระบบสังคมและครอบครัวหมายถึงจะด้อยลงเพราะคุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ใช่ จากข้อมูลที่เขาเก็บมาเนี่ยนะคะคนหลากหลายเชื้อชาติแอฟริกาเด่นเรื่องความสัมพันธ์
อ่า
และก็มีสายคอเคเชียนคือคนผิวขาวเนี่ย
ฝรั่ง ครับ
เด่นเรื่องงานคือขยัน
ขยันโอเค
ไม่เหมือนกันนะคะ
อ่า
รับผิดชอบกับขยันไม่เหมือนกัน
ครับ
ขยันคือทำให้ได้มากที่สุดในแต่ละวัน
อ่า
แต่รับผิดชอบคือพูดว่าจะทำแล้วทำให้เสร็จถูกต้องค่ะถ้าเรามาดูในประเทศไทยของเรา
บรรลุเป้าหมายโอเค อ่ะ
ทักษะที่เป็นตัวท็อปจริงๆก็เป็นมูดขยันนะพี่ดูนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคนไทยเรายังมีอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์
เรามี move ตัวเองไปแล้วนะคะ
อืม
สองเรามีช่องเรื่องความสัมพันธ์ว่า
อืม
เราสร้างความสัมพันธ์เช่นทักษะเข้าอกเข้าใจคนอื่น
อืม
ทักษะไปช่วยคนอื่นพัฒนาทักษะการสื่อสารซึ่งคนไทยเราเนี่ยมีทักษะที่มีชื่อว่า relator ชอบทำงานกับคนที่เรามีความสัมพันธ์ดีๆด้วยและเป็นคนให้คุณค่ากับความสัมพันธ์มากเช่นวันนั้นเนี่ยถ้าทะเลาะกับแม่นิดนึงทำงานเป๋เลย
อืม อ่า
ในขณะที่ถ้าคนมี responsibility ทะเลาะกับแม่ปุ๊บก็ยังทำงานได้อยู่
เพราะเขามาโฟกัสที่สิ่งนี้
ใช่แล้วค่ะและสองนะคะอีกจุดบอดหนึ่งก็คือว่าบางทีคุณถ้าคุณเป็นนายนะเขาก็จะมองว่าคุณลำเอียงหรือเปล่า
อ่าโอเค
เพราะคุณอยากจะใช้เวลาหรือทำงานร่วมกับคนที่คุณอยากจะใช้เท่านั้น
อ่า อ่าใช่ใช่
หรือสามดูแบ่งพรรคแบ่งพวก
อืม
เพราะว่าคุณก็อยากจะอยู่เฉพาะกับคนที่คุณ
ก็ อันนี้ผมจริงนะเป็นอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ระบบอุปถัมภ์ก็มาจากความสัมพันธ์นี่แหละ
นอกเหนือจากนั้นเราพูดกันไป2ช่องแล้วนะช่องความสัมพันธ์ช่องการผลักดันตัวเองนะอย่างเช่นเมื่อกี้พี่ดูพูดว่าเป็นคนที่ทำอะไรซ้ำๆได้แม้กระทั่งคนอื่นจะมองว่าน่าเบื่อก็ตามพี่ดูอาจจะมีเป็นคนมีวินัยหรือเปล่า
ก็อาจจะ
ทำอะไรซ้ำๆถึงแม้คนอื่นจะมองว่าน่าเบื่อ
กีฬาเกือบทุกชนิดชัยชนะคือการทำซ้ำครับ นักมวยที่ต่อยคุณว่ามันจะต่อยได้กี่แบบอันนี้เรียกว่าหมัดฮุกอันนี้เรียกว่าสวิงนี่เรียกว่าแย็บ
ค่ะ
ไม่เกิน20อ่ะ แต่คุณต้องทำท่าละเป็นแสนครั้งเพื่อทำสิ่งเหล่านั้นหรือกอล์ฟนี่ชัดเจนเลย
จริงๆที่ ค่ะ
ก็ตีอยู่เหมือนเดิมอ่ะอะไร
แต่มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะพี่ดู
เรื่องเดียวกันใช่ไหม
เพราะว่าเรื่องทักษะก่อนที่จะเป็นจุดแข็งเนี่ยเราจะเรียกว่าทักษะพรสวรรค์ก่อน
อืม
ซึ่งทักษะพรสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าให้มานะคะแต่เป็นสิ่งที่คุณใช้ซ้ำมากที่สุดในชีวิต
อืม
ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องของความคิด
ฮะ
คิดนี่มีหลายแบบนะพี่ดูคิดไปอดีตคิดไปอนาคตคิดวิเคราะห์คิดแบบกลยุทธ์คนที่ใช้ทักษะความคิดเยอะๆเนี่ย ก็จะพูดง่ายๆนะคะ ปวดหัวค่ะ
อืม
เพราะว่ามันมีกิจกรรมเกิดขึ้นในหัวเยอะมากปอนเคยโค้ชคุณหมอคนหนึ่งคุณหมอบอกว่าเชื่อไหมทุกวันนี้กินยา
อืม เพราะปวดหัวเพราะคิดเยอะอ๋อ
เพราะปวดหัว แล้วปอนบอกเขาง่ายๆเลยนะคะว่างั้นคุณหมอลองแยกดูนะ เวลาที่คิดขึ้นมาปุ๊บอ่ะให้จับดีๆว่าอันนี้เป็นคิดแบบไหนให้จับใส่ตะกร้าพี่ดูบุญบาปอย่าหาว่าขายของเดือนหนึ่งหมอมาบอกเลยว่าเลิกกินยาแล้ว
อ๋อ
คือแค่เราเข้าใจว่าเราคิดแบบไหน
อ๋อ อ่า
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยสิ่งที่ปอนกำลังจะบอกก็คือว่าตราบใดก็แล้วแต่ถ้าคุณสังเกตตัวเองดีๆว่าทักษะอะไรที่เราทำได้ดีบางคนฉันบอกว่าอ๋อฉันเป็นคนที่แบบ มีวินัย คุณก็จะแบกความมีวินัยไปกับทุกที่บางทีมันก็เหนื่อยนะคะแต่ถ้าคุณมองว่าวินัยเป็นทักษะวินัยเป็นเครื่องมือฉันจะใช้มันเวลาที่ฉันต้องใช้เท่านั้นคุณก็จะรู้สึกว่าคุณสามารถจัดการมันได้
เบาสบาย
ใช่
ทวน4อย่างสุดท้าย4อย่าง
ทักษะผลักดันตัวเองผลักดันผู้อื่นทักษะเรื่องความสัมพันธ์และทักษะความคิดค่ะ
เราน่าจะอยู่ใน4หมวดนี้อันไหนที่เราค่อนข้างแข็งแรง
ค่ะ
เราก็ จงเอามันพกเป็นเครื่องมือไปใช้
ใช่
อันไหนที่เราไม่แข็งแรงเราก็พัฒนามันขึ้นมาเราอาจจะด้อยเรื่องนี้สังเกตจากเหตุการณ์ก็ได้อ๋อเห็นไหมเราด้อยทักษะนี้มันถึงเป็นเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขอบคุณน้องปอนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ดู
ทำไมเวลาด่ากันต้องเสียงดัง แล้วทำไมเวลานินทาต้องเสียงเบา
เวลาด่ากันเนี่ยหมายความว่าเราเกิดความเครียดขึ้นค่ะมันจะไปกระตุ้นอวัยวะบางส่วนสารที่หลั่งบางส่วนแล้ว ตรงช่วงปากเนี่ยค่ะ มันจะมีการกระตุ้นค่ะพี่ดู
ต่อมลำโพงทำงาน
มันจะรู้สึกแบบไม่สบายมันอยากขยับ
ผมกลับคิดหลักการง่ายๆครับการด่ากันต้องเกิดจากความเห็นไม่ตรงกันเช่นว่าอันนี้อย่าทำแต่ดันไปทำอะไรเงี้ย
แล้วทำไมเสียงดัง
อย่างน้อยมันต้องเข้าหูมันแน่ๆส่วนนินทาเนี่ยต้องลดเสียงเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นรอบๆได้ยิน
ใครก็จะไปนินทากันเสียงดังคะงั้นเขาไม่ได้นินทาสิคะ
ใช่